เป็นยังทางแม่นี่บ่กล้าไปบ่ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวแม่บอก
อ๋อยันลูกเคยเอาไปเลยบ่
ไปไปเลยไปเลย
ไป ให้ลุงฮู้นั่นไป
บ่เป็นหยังดอกแม่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นก็มาส่งคือเก่า
นั่นไปนั่นกัน
ถ้าไปแล้ว
โอเคโอเคค่ะเพื่อความสบายใจของแม่เพิ่นไอ้ผู้หนึงก็ได้ไปเป็นหมู่เพิ่น
ไปน้ำกันนะตน
เอาไปมันยากลานเพิ่มเพราะว่าน่ะ
ทางได้
ไปแม่ก็ไปนํเพิ่นอุ้มหลานไปนํ
โอ้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะมาต่อ EP 3พ่อแม่พี่น้องเลยก็คือทางง่ายเพิ่นกสิพาทางแม่เฒ่าไปซื้อของอยู่ตลาดเซโนพี่น้องเลยพาแม่เฒ่าเลาะซื้อของเนาะ
ไปน้ำกันไป
ไปว่าจะฮะลูกกัน
ไป
ไป
แม่อุ้มหลานไปก็ได้เดี๋ยว
แม่บ่อยากไปผู้เดียว
อ้าวไปผู้เดียวเลย
ไปผู้เดียว
ลุงฮู้นะไปนะ ย่านแล้ว
บ่อยากไปผู้เดียวนะพวกอ้ายกับไปนะ
ไปพวกอ้ายนั่นไปนะ
นะพี่น้อง ทั้งปู่ก็อุ้มหลาน
มาแล้วลุงฮู้
มาแน่ว่ะ
ศึกจากบริษัทน่าจะ20 กว่ากิโลเลยนะ
เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาดต่อเนาะ
หลายคนนะพี่น้อง
โดย สบายดีทางบ่าวพรเพิ่นเนาะโดยสบายดีทางบ่าวพรบ่าวน้อยเพิ่นเนาะ พร้อมทีมงานพี่น้องมื้อนี้
ไปนะแม่
ไปเอากะ เดี๋ยวเฮาขี่รถตามหลังเพิ่นไป
คนผู้ใช่ไหมเห็นเมื่อนะมันเมื่อนะไปน้ำบอกมันมาไป มันบอก
ไปนะแม่ให้ลุงฮู้นั่นไป
อ๋อไปยังทางแม่นี่บ่กล้าไปบ่ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวแม่บอก
อ๋อยันลูกเคยเอาไปเลยบ่
ไปไปเลยไปเลย
ไป ให้ลุงฮู้นั่นไป
บ่เป็นหยังดอกแม่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นก็มาส่งคือเก่า
นั่นไปนั่นกัน
ถ้าไปแล้ว
โอเคโอเคค่ะเพื่อความสบายใจของแม่เพิ่นไอ้ผู้หนึงก็ได้ไปเป็นหมู่เพิ่น
ไปน้ำกันนะตน
เอาไปมันยากลานเพิ่มเพราะว่าน่ะ
ทางได้
ไปแม่ก็ไปนํเพิ่นอุ้มหลานไปนํ
โอ้ มันไม่มีจักบาท ไม่มีกันจักบาท
เออ
ไปมาได้ไปเที่ยวมาซื้อ
ได้แม่นี่ได้อค่ะบ่ไปบ่
อันนั้นอยากให้ผู้ชายนะไปน้ำให้น้องชายผู้นี้นะไป
อ๋อ ก็ได้ก็ได้บ่เป็นหยัง
ได้เป็นคู่เขายังไปน้ำก่อนค่ะรอแป๊บนึง
โดย
แป๊บนึงเนาะ
รอแป๊บนึง
ไปบ่
ไป
ตอนนี้ทางแม่เพิ่นก็รอน้องชายพี่น้องเอ้ย เอาน้องชายไปนำ ไปผู้เดียวก็บ่กล้าไปเนาะ ให้น้องชายไปเป็นหมู่
แม่เลยอยากได้
ຢ້ານລູກເຂີຍເອົາໄປຝັ່ງໄທ.
ພໍໄດ້ໝູ່ໃຫ້ລູກໄປນຳ.
เนี่ยลูกเขยพาไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ
แม่น
ທາງອ້າຍເພິ່ນກໍເອົາລົດມາແຕ່ຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂັບລົດສ່ວນຕົວເລີຍນະເນາະ. ນີ້ ທະບຽນລົດເພິ່ນກໍສົງຂາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເປັນຄົນຈັງຫວັດລະຍອງເນາະ. ຍັງລໍນ້ອງຊາຍເພິ່ນ. ທາງອ້າຍກັບພໍ່ເພິ່ນກໍດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເຈີຫຼານ. ໃນໃຈເພິ່ນກໍຢາກເອົາຫຼານກັບໄປນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ທາງແມ່ເພິ່ນບໍ່ຍອມເນາະ ທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນ ຖ້າມາຢ້ຽມມາຢາມນະມາຢ້ຽມໄດ້ ແຕ່ວ່າເອົາໄປບໍ່ໄດ້ ທາງເພິ່ນກໍຄິດຮອດຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ກັບຫຼານສອງຄົນ. ຄືທາງພໍ່ກໍຢາກເອົາລູກໄປຮຽນໜັງສືຢູ່ພຸ້ນ ຢາກໃຫ້ໄປມີຄວາມຮູ້ຢູ່ທາງນັ້ນເນາະ. ທາງແມ່ທາງເມຍເພິ່ນບໍ່ຍອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄ່ອຍກ່ອມຄ່ອຍເວົ້າໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງອ້າຍກໍຊິມາຢ້ຽມຢາມບ່ອຍໆຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າຮູ້ບ້ານຮູ້ເມືອງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮູ້ທາງມາແລ້ວ. ເອົາແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍເດີນທາງອອກໄປແລ້ວ. ເຮົາຂີ່ລົດຈັກຕາມຫຼັງເພິ່ນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດຕະຫຼາດເຊໂນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິພາແມ່ຍາຍເພິ່ນມາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາເລາະຕະຫຼາດເນາະ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ອ້າຍເພິ່ນກໍພາແມ່ເຖົ້າເພິ່ນມາຊື້ເຄື່ອງເນາະ ຊື້ເສື້ອຜ້າ ຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຕະຫຼາດເຊໂນ.
อย่างเลาะตลาดพี่น้อง
แล้ว
พี่สวัสดีครับลืมครับผมลืมถามชื่อพี่ชื่ออะไร
สวัสดีครับผม ชื่อหนุ่มครับผม
ชื่อหนุ่มพี่หนุ่มนะครับ
ครับผม ครับชื่อจริงชื่อเรืองศักดิ์ครับ
ครับผม
มีตลาดของกินไหมครับ
มีครับมีเดี๋ยวเดินไปแล้วครับเดี๋ยว
เพราะว่ามาแล้วคือน่าจะ
ครับ ตลาดน่าจะเขาเริ่มจะเก็บแล้วมั้งครับป่านนี้น่าจะหรือว่าไปซื้อของกินก่อน
ใช่ เลือกโลดนะครับเลือกโลด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กาเพิ่นกำลังพาว่าที่ แม่ยายห้างเนาะ
ไม่ฮะ
ยังไม่ห้าง
ห้างนี่คืออะไรห้าง
ห้างคืออะไร กำลัง
กำลังจะกลับมา return กันเนาะ เอาแบบว่ากำลังจะกลับมา return กันเนาะ
แม่น
ลูกสาวเพิ่นกับอ้ายคนไทยกำลังจะกลับมา return กันเราบ่สิเนาะ
ตัวนั้นได้สลาให้ไหม
เพิ่นก็พาแม่ยายเพิ่นมาซื้อของเนาะหลังจากที่แบบว่าไปบ้านลูกสาวเพิ่นมาเนาะพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นกับ เฮาเอิ้นว่าหยังพ่อใหญ่เพิ่นเนาะหรือปู่เนาะ
ปู่ทางพุ่นปู่
ทางปู่เพิ่นก็อยู่กับหลานอยู่รถเพราะว่าลงมาเดินนี่มันร้อนเนาะ อย่างหลานเพิ่นก็ยังน้อยเพิ่นก็พาหลานเพิ่น อยู่พุ่นแหละเพิ่นจะได้พ้อหน้าหลานเพิ่นก็อุ้มหลานเพิ่นซั่นแหละ
ที่ฮอดลาน
แม่นเพิ่นก็ฮอดหลานเพิ่นก็น้ำตาตกเนาะพี่น้อง
น้ำตาตกในนั่นล่ะ แต่อีตนอยู่ จะไปให้ของคนนะ
เพิ่นก็เบิ่งยายเพิ่นเนาะพี่น้อง
คืนเท่าไรอันนั้นนะ เอ้านาน290,000โอ้ แม่น เป๊ะ
บ่ได้เปิดไมค์บ่ได้เปิดคลิปกับเรา
ไปเลย โอ้อยากได้เด้ เอารถไปเติมซะนะงามนะแล้วรถได้ซ้ำไหนเอ้า ซ้ำนั่นบ่
ว่าหันแล้วแต่ถือว่ายังแพงเลยไหม
เออ290,000เด้ตัวนั้น
เอาไหมแม่ตอนนี้
จิตนี่ละ เออ นั่นแหละงาม
เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็
บ่
กำลังพาแม่ยายเพิ่นมา
เข้าใจแล้ว
ซื้อของเนาะซื้อสิ้น
เบ้อคักละกันตัว
ใหม่เนาะ สิ้นใหม่ไทยสิ้นไทยเนาะพี่น้องเนาะ
เออนะ
นี่ เพิ่นก็
มันคนละรุ่นกันมั้ง
เพิ่นมาลาวมื้อหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นแตกเงินนี่ได้3 ล้านมื้อนี้
รวยแล้วครับ
รวยเลยเนาะ
รวยแล้วครับ อยู่ไทยจนอยู่ลาวรวยเลย
<laughs> อยู่ไทยจนเนาะเพิ่นว่าถ้ามาลาวนี่รวยขึ้นทันทีเลย
มาอยู่ลาวได้จับเงินล้านเลย
ไปซื้อยัง
มาจับเงินล้านแล้วครับ
มาลาวมื้อเดียวได้3 ล้าน3 ล้านกว่าบาท
3 ล้านกว่าบาท
สำรองจีบ
ตอนแรกทีมงานบอกให้แลกแค่1,000ว่าจะพอเหรอ1,000ไม่พอได้ไหม
อันเดียวก็ตกอยู่600,000 600,000กับสินพื้นละ 300,000
ใช่ ก็เลยแลกมา5,000
อืม
ได้ 3 ล้านเนาะ
แล้วแรกมา 5,000
ครับ
มากก็สิเป็นมากอันนั้น
อุ่นเนาะพี่น้อง
มักไปมักมันว่า กว้างแล้ว มักคืนทำอิฐบ่มาก
ลานลูกเพิ่นก็ท่าอยู่รถเนาะ
ใช่ครับ
ลงมาเดินมันฮ้อนกับอีกอย่าง
หลับครับหลับเ
อ๋อ
หลับ
ขาติดนิสัยเวลาขึ้นรถแล้วเล่นสักพักแล้วก็หลับ นั่นนะ
แต่ก่อนเพิ่นก็ขึ้นรถแล้วเพิ่นหลับเนาะ
หลับครับนิสัยเขาอย่างนั้นแหละขึ้นรถแล้วก็หลับชอบเล่นพวงมาลัยแต่ตอนนี้ เหมือนกลัวรถแต่ตอนนี้น่าจะชินแล้ว
อืมครับ
เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นมาดนเนาะเพิ่นก็
ใช่
ไก่ฮะตัวนุ่มซบเมา
ลืม
อืม
เออ
เป็นจังไดบรรยากาศ ตลาดลาวกับตลาดไทยคล้ายๆกันบ่
ไม่ต่างกันเลยครับ
ไม่ต่างเนาะ
ไม่ต่างกัน
มันก็จะคล้ายๆตลาดนัดอะไรเนาะ
ใช่ใช่
ทิ่มมาในพื้นนี่น่ะพื้น
FC ระยองเนาะว่าจังไดเพิ่นก็เดินทางมาฮอดฝั่งลาวเนาะ
ใช่ก็มาลาวครั้งแรกเลยครับเป็นประเทศแรกที่ได้เที่ยวต่างประเทศ
อ๋อครับที่ได้ข้ามมาเนาะ
จะได้ข้ามมา
ข้ามมาเห็นประเทศลาวครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับ
เป็นความรู้สึกเป็นจังได
ก็ไม่ยากนะก็เชิญมาเที่ยวลาวกันได้นะเพราะ อาจจะต้องพารถมาเองเนี่ยมันก็อาจจะระวังในเรื่องของ การเปลี่ยนเลนขับใช่การ
ถนนการเปลี่ยนเลนเนาะ
อ๋อใช่ครับ
เปลี่ยนเลน เราอาจจะชินกับไอ ขับในไทยอยู่อะไรเงี้ย
ในไทยใน
แต่พอมาลาวนี่ก็อาจจะงงๆนิดๆแต่ก็แป๊บเดียวก็ปรับตัวได้ครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการซื้อซิมอะไรเงี้ยก็สะดวกครับ สะดวก
อืมครับ
คือว่ามาแล้วซื้อเลย
ซื้อเลยครับซื้อที่ตลาด
อืม
เลยสถานทูตไทยมานิดนึงตลาดอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันเลยมาแล้วก็เลี้ยว
เลี้ยวขวา
ขวาใช่มันเป็นตลาดใหญ่อยู่
ตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่ใช่ใช่ใช่ครับ
ตลาดใหญ่สะหวันนะเขต
ก็ซื้อซิมนะครับอย่าไปซื้อ ที่ด่านจะแพงนิดนึง
อ๋อ
แพง
แต่ถ้าซื้อที่ตลาดนี่ถูกครับถูก
แล้วพี่จะอยู่กี่วันครับอยู่ฝั่งลาว
3 วันขึ้นไปครับ
อ๋อ3 วัน
หลักๆครับ
พอมาเห็นไม่สิเลยทางแม่ยายเพิ่นก็
โอเคต้อนรับดีครับใช่ครับไม่ได้ว่า
บ่ได้ว่าหยังเนาะก็ ต้อนรับ
ก็อาจจะมาเยี่ยมลูกทุกเดือนครับ
อ๋อครับ
ครับ
ที่แรกๆอะเพิ่นกลัวแบบว่ามาแล้วแม่ยาย พาลูกไปซ่อนอันนี้
ใช่
เพิ่นก็เลยบ่ให้ทางบ่าวแอนเอาคลิปลงก่อน
นั่นแหละ ครับ
บ่าวแอนก็บ่ได้เอาลงก็ไปแบบเซอร์ไพรส์ไว้ก็พอดีเห็น
ใช่ วันนั้นตกใจด้วยแหละเพราะว่าแอนใส่หมวกกันน็อกไปกับบ่าวนั้น
ลูก บ่าวพร
เพราะว่าตามคอมเมนต์เขาบอกว่า น่าติดต่อนายบ้านก่อนแล้วก็
ครับ
ใส่หมวกกันน็อกไปเขาก็ตกใจละ
เราตกใจว่าพากันมาอย่างเนาะ
ใช่แล้วใส่หมวกปิดนงปิดหน้าอะไรเงี้ยใช่
มาเอาหลานหลักหลานกูไปบ่เราสิว่า
ก็เข้ามาถามดูว่าจะเป็นเฮือนแม่ยายของพี่หรือเปล่า
นั่นแหละ ใช่
พอถามแล้วก็ใช่นะครับก็
อืม
ก็ว่าอย่างนั้นแหละเนาะ
เท่าไหร่ครับ
พื้น40
ตัวนี้45ตัวนี้30แต่เราอยากได้ตัวนี้
อยากได้ตัวนี้ลดต่อลดให้เพิ่นลดราคาเป็น 80นี่นะ
ก็ลดให้ 40มันบ่คือกัน
เพิ่นก็พาแม่ยายเพิ่นซื้อสิ้นเนาะมาที่แรกเนาะ
ใช่ครับ
เทื่อหนึ่งเทื่อเดียวบางทีเดือนหน้าเพิ่นก็จะมาอีกแบบว่าการมาแต่มาจากระยองกับป้าจักกิโลไอ้
เดินทางมารวมทั้งหมด750กิโลครับ
โอ
โอ้
้
ครับ750กิโลแล้วก็ข้ามมาที่นี้จากด่านมานี้อีกประมาณเท่าไหร่นะ 60ครับเพราะว่าจากนี้จากด่านมาเซโน30 แล้วก็จากนั้นไปอีก20น่าจะ50-60 กิโล
30กว่า แล้วก็ 30 แล้ว ครับ ครับ
ไปเฮ็ดกับของเขา
เท่าไหร่ครับ
พอดี520,000
500,000นะครับ
เบิด1,000 บาทเลยเนาะ
ยังบ่ฮอด
แม่บ่ฮอดยังไม่เบิดฮอดพัน
500,000 500,000ถ้วนใช่ไหม
ลดให้เลยนะจึงมารวมได้ถามแม่
โอเค ขอบคุณครับ
500,000 ถ้วนก็ได้ละ
ครบไหมฮะ
เงิน 3 ล้านอ้ายเพิ่
อีก 20,000
ซาวนี่คืออะไรผมไม่รู้
นเบิด
20,000เนี่ย
20,000
3,000
หมายถึงอะไรครับซาวพัน
เจ้าตอนมาไว้นี่ให้เพิ่
ใบ
โอเค
นทอดขึ้นมาสาม
เราบ่
ไม่มันมีใบย่อยไงผมจะได้ใช้
ใบย่อยก็มี
บ่มีใบน้อยใบเศร้าบ่มี
ทอนให้กันไอ้นี่
20,000 อ่ะ 20,000 20,000
เด้เด้ตัวนี้เด้
มาย่อยเลย
เพิ่นก็ยังบ่ฮู้
ครบไปยังครับ
ใบซาว
เนาะพี่น้องเพิ่นก็ใช้เงินครั้งแรก
ถูกต้องอันนี้
เอาครบแล้วใช่ไหม
20,000 กีบ
ไปซาวก็20,000
โอเค
20,000 เก็บ
20,000 โอเคไป
20,000กีบ
ช่วยถือไหมครับ
ไปทางนี้ครับ
ไปทางนี้บ่
ไปทางนี้
ไปซื้อของกินก่อนได้ไหมจะได้ซื้อไข่ซื้อหมู
ครับเดินไปเลยครับเดินไป ครับเดินไปเลย
ใช่ไป แม่นำครับคน
โอ้ยเสือไม่ของไอ้บุญอีก
โอ้สาวสาวหาผู้สาว
ซาวนี่ก็คือให้เขานั้นเลยเพราะอยากให้เขาเลือกเองกับรองเท้าสองอย่าง
อืม
เพราะว่าลูกแม่เขาบอกว่าให้ซื้อรองเท้าแบบมีแสงมีแสง แต่ผมยังหาไม่เจอเลย
ยัง
ก็น่าเดี๋ยวจะไปซื้อในเมือง เอาเสื้อผ้าที่เอามาแม่เป็นลังอ่ะอันไหนใส่ไม่ได้ก็ให้เพื่อนบ้านได้เลย
เพื่อนบ้านเขาใช่
ใช่
ซื้อเสื้อผ้าแล้วก็สิพา ไปซื้อของกินเนาะพี่น้อง เอาตลาดสดเนาะบัดนี้
ของกินทางไหนครับ
ทางนี้ครับนี่เลี้ยวซ้าย
นี่แหละ เดี๋ยวบอกให้เป็นกาบหน้าทาง
ตายแล้วนี่เจ้าถิ่นนะเนี่ย
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นพาหลง
เอายังบ่แอนเห็นบ่สาวถามนะ
ได้อยู่แต่มันแพง
ส่งบ่เสื้อบ่
ได้อยู่แต่มันแพงไปเนาะ
ซื้อก็สุสาน
อยากได้ยังบ่แอน อยากได้ผู้สาว
ບ່າວຈອນເວົ້າເອງ ຕົວນີ້ເວົ້າເອງ.
ໂອ້ ເຈົ້າໄປທາງລູກດີເນາະ.
ແຕ່ມີຫຼັກຖານໄດ້ບໍ່ ອັນເດີ ເຈົ້າຊີ້ຢູ່ໄດ໋.
ໄດ້ເກີບອີກເດ້ລູກ.
มะม่วงอ่ะแม่ มะม่วงเขียวเขียวเสวยนะ จากบ้านแม่ลองไปปอกกินดู
ພາຊິພາໄປຊື້ຂອງກິນ.
ດຽວໄປຊື້ຂອງກິນກ່ອນ ດຽວຕະຫຼາດເພິ່ນຊິປິດເນາະ ເພາະວ່າມັນຕະຫຼາດເຊົ້າເພິ່ນຊິເລີ່ມປິດແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ຕະຫຼາດແລງ.
ປິດພໍແຮງແລ້ວ.
ໂອ້ ປິດແລ້ວບໍ່?
ກໍຍັງຢູ່ພວກຊີ້ນແຫ້ງຊີ້ນຫຍັງ ຜູ້ທາງຜູ້
ຍັງແຕ່ພວກ
ຜູ້ທາງສົ້ນຜູ້.
ທຳເຂົາປິດພໍແຮງແລ້ວ.
ຜູ້ແຈຜູ້ທາງໃນຍັງບໍ່ທັນເກັບ.
ຕອນເຢັນນີ້ພາບ່າວຈອນໄປປາຕີ້.
ປາຕີ້ໃສ?
ນີ້ແຫຼະ ພາໄປປາຕີ້.
ອໍ
เออ นู่น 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 มีหมูอยู่นู่น
ພວກຊີ້ນໝູຊີ້ນຫຍັງມີຢູ່ຜູ້ທາງຜູ້ ພວກຜັກ.
น่าจะมีหมู หมูงัวเหรอ นู่นอะ ทางนู้นอะฮะ
ຜູ້ໃດທາງຜູ້
ຕະຫຼາດແລງ.
ນີ້ ໄດ້ຊື້ພວກຊີ້ນໝູຊີ້ນຫຍັງກໍໄດ້ ເມືອໃຫ້ກິນ ຊີ້ນແຫ້ງຊີ້ນຫຍັງ.
อลิน
ນີ້ໄຂ່
เดี๋ยวซื้อไข่สักสองแผงก็ได้ครับ ไข่มันเก็บได้หลายวันอยู่ แม่จะเอาหมูไหมล่ะ
ເອົາພວກໝູນີ້ ຊື້ແນ່.
หรือแม่จะกินเนื้ออะไรอ่ะ เนื้อเป็ดไหม
ໝູບ້ານ
เนื้อควาย เอาแม่ก็เลือกเองอะ เนื้อควาย
ໝູບ້ານເຮົາໝູລາດໄດ໋ ຄວາຍບໍ່ມີເບິດແຫຼະ.
ກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
อ๋อ กิน เอาแม่กินเนื้ออะไรได้มั่ง เนื้อปลา เนื้อเป็ด เอาเนื้อปลา งั้นไปดูเนื้อปลา เอาปลาไหนฮะ
ນີ້ປານິນ.
ปลานิล ปลานิลอยู่ตรงไหนบ้างครับ
เนี่ยปลานิล
ປາຄໍ່ ປາດຸກ ໂອ້ ມີ
ปลาอะไรครับ
ຄໍ່ປາດຸກຕ້ອງຕະຫຼາດແລງ.
อ๋อ ปลาดุกกับตลาดแลงกันนั้นไป
ຕະຫຼາດແລງພຸ້ນແຫຼະ ເຊໂນ ເອົາ.
ອັນຊື້ໄຂ່ຊື້ນີ້
ซื้อ เอ้า
ແພງ ແພງລະ 100.
แม่เอาไข่ไหม ซื้อจากนี้ไหมพี่ หรือว่าต้องซื้อตลาดไหน
ซื้อตลาดนี้ก็ได้ครับ
ไข่แผงเท่าไหร่ครับ
ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຊື້ຂອງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິພາກັນໄປລົດເນາະບັດນີ້ ພາແມ່ເຖົ້າມາຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊື້ຂອງຢູ່ຂອງກິນ ຊື້ເສື້ອຜ້າເນາະ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຊື້ຂອງກະແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ได้อะไรบ้างพี่
ก็ได้ซื้อไข่ แล้วก็
ซื้อไข่
ข้าว แล้วก็น้ำ แกซื้อน้ำ แล้วก็มีผ้า อ๋อ ผ้าอะไรนะ ผ้าซิ่นใช่ไหมฮะ
อ๋อ ผ้าซิ่นครับ
ซิ่นครับ ເພິ່ນກະຊື້ຂອງໃຫ້ແມ່ຍາຍ ເພາະວ່າຮ້ານກໍເຂົາປິດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນຕະຫຼາດເຊົ້າ ເພາະວ່າເພິ່ນປິດໄປຕະຫຼາດແລງເບິດແລ້ວເນາະ.
ໄປຕະຫຼາດແລງເບິດ.
ມີແຕ່ຊື້ເລັກໆນ້ອຍໆ ຖ້າວ່າເພິ່ນໄປຕໍ່ກະເພິ່ນໄປເນາະ.
ไอ้ พี่จะไปซื้อน้ำอะไรกินไหม พวกกาแฟ พวกโอวัลติน ร้านไหนเป็น
ได้ครับ ตรงนู้นนะที่มีขายน้ำ
หรือว่าจะไปที่
อ๋อ
ที่ ปตท. ปตท. ก็อ้อมไปนะ ไปตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทางผมก็จะได้
ไปตรงนี้หรือว่าขี่รถไปครับ
ขี่รถไปครับ ก็จะจากนี้ไปก็จะพากันกลับเลย
ไปร้านน้ำก่อนเนี่ย ดื่มน้ำกันก่อนไหม
อ๋อ ได้ครับ
พวกกาแฟโอวัลติน พวกอะไรเงี้ย
ครับ
จะซื้อน้ำอะไรให้เด็กด้วย
ครับ
มีไหมร้านที่เด็กกินพวกชานมชาอะไรพวกนี้
อ๋อ
เนี่ย น้ำมันแต่ก่อน
น่าจะข้างหน้าครับเนี่ย
เดินไหม หรือว่าขี่รถไป
เดินไปก็ได้ ใกล้ๆ
ไปไหม เดี๋ยวไปซื้อน้ำกินกันก่อน เดี๋ยวดูลูกก่อน
เอาละเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่าวแอนก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะ คลิปหน้า คลิปหน้าจะพ้อกับบ่าวแอน
สิพากลับเนาะพี่น้อง
ครับ
โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็
ยายเพิ่น หลังจากเพิ่นมาส่ง
ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง
เพิ่นก็จะกลับมานอนอยู่โรงแรมเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเช่าโรงแรมอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง
นี่เนาะ